ฮัลโหลทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BerBilly ของเรานะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่หลายๆคนขอมานะคะ นั่นก็คือเทียนในเกมskyนั่นเอง ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจได้มากน้อยเพียงใด แต่ว่าก็จะจะพยายามให้ดีที่สุดนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย สำหรับเทียนที่จะพูดถึงนะคะ ก็มีสามแบบนี้เนาะ แล้วเราเนี่ยก็ไปวาดเพิ่มเติมมานะ นี่ น่ารักไหม <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ให้เป็นตัวแทนเนาะว่าจะมีเทียนขาว เทียนแดง แล้วก็เทียนสีเหลืองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เทียนสีขาวกันก่อนเลย เทียนขาวอันนี้นะคะ จะเป็นเทียนที่เอาไว้ใช้แลกของกับสปิริตต่างๆในเกมนะคะ ซึ่งเทียนขาวจะเกิดจากการที่เราเนี่ยเก็บสะสมแสงเทียนไปเรื่อยๆนะคะ แสงเทียนได้จากอะไรบ้างก็หนึ่งเลยนะคะ ได้จากเอ่อ เทียนสีแดงแบบนี้นะคะ ซึ่งน้องก็จะปักอยู่ตามพื้นดินตามด่านต่างๆนะคะ ตั้งแต่ด่านที่หนึ่งจนถึงด่านที่หกเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปเก็บแบบนี้ได้เลย แต่บางครั้งอ่ะเทียนสีเทาแบบนี้ก็สามารถเก็บได้เช่นกันนะ แต่ว่าก็คือแบบบางครั้งก็เก็บไม่ได้ อันนี้ก็เอองงเหมือนกันนะคะ แล้วก็วิธีที่สองเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยได้เผาเห็ดนะคะ แบบนี้นี่เผาเห็ดก็จะได้แสงเทียนเหมือนกันนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาฟาร์มเทียนได้ทุกวันเลยนะคะ ในเกมskyเนี่ยก็จะมีการตัดรอบของการรีเซ็ตเทียนนะคะ อยู่ที่เวลาบ่ายสองโมงทุกวันนะคะ ก็คือบ่ายสองโมงก็จะเริ่มวันใหม่นั่นเอง เมื่อเราสะสมไปสักระยะหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะกดรับเทียนได้แบบนี้เลย แต่ว่าใครที่ไม่รู้ว่าตำแหน่งของเทียนมีตรงไหนอะไรยังไงบ้างสามารถชมได้ใน playlist ในช่องของเราได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราอยู่หน้าบ้านเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ามีเทียนสีแดงสองอัน ปักอยู่ตรงประตูใดประตูหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าในด่านนั้นนะคะ จะมีเทียนพิเศษเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นเทียนกองใหญ่แบบนี้ค่ะ จะมีทั้งหมดด้วยกันสี่กองด้วยกันนะ เขาก็จะกระจายกันอยู่ตามมุมต่างๆของด่านนั้น ซึ่งเพื่อนๆสามารถสังเกตเห็นได้เลยนะคะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยฟาร์มเทียนได้เยอะขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะคะ นั่นก็คือเทียนสีแดงอันนี้ค่ะ เรียกว่าเทียนอีเดน เทียนอีเดนนะคะ จะเอาไว้ใช้ปลดสัญลักษณ์ที่เป็นรูปกุญแจปีกแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราแลกของกับสปิริตต่างๆเนาะ ซึ่งเทียน อีเดนเนี่ยนะคะ จะได้จากการที่เราเข้าไปทำภารกิจ แล้วก็กลับออกมานะคะ จากด่านที่ชื่อว่า Eye of Eden นั่นเอง ซึ่งหน้าบ้านก็คือประตูใหญ่อันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่สามารถเข้าไปได้ให้เล่นไปจนจบด่านที่หกนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะรู้ spoil ทั้งหมดก็สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist ของช่องเรานะ ซึ่งเราไม่สามารถ spoil ตรงนี้ได้นะคะ มันจะกระทบเนื้อเรื่องหลักของเกมเนาะ และสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเทียน season นั่นเองค่ะ เทียน season นะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงเวลา season เท่านั้น พูดง่ายๆมันก็คือเป็นเทียนที่มีระยะเวลาจำกัดนั่นเอง เทียน season นะคะ จะสามารถใช้แลกของกับสปิริต ใน season ที่เรากำลังเล่นอยู่ได้นะคะ เช่นตอนนี้เราเล่นอยู่ใน Season of Light ใช่ไหม เราก็สามารถใช้เทียน season เนี่ยแลกของกับสปิริตใน season นี้ได้นะคะ ซึ่งเมื่อจบ season ไปแล้วอ่ะ เทียน season จะกลายเป็นเทียนสีขาวปกตินะคะ เทียน season จะได้จาก หนึ่ง เราเติมเกมนะคะ หรือเติม Adventure Pass ถ้าเราเติมแบบ Pre-order นะคะ จะได้ สามสิบ เทียน แต่ว่าถ้าเติมในช่วงเวลาปกติก็คือเปิด season ไปแล้วก็จะได้ ยี่สิบ เทียนด้วยกัน ซึ่งสิทธิพิเศษของคนที่เติมเกมนะคะ คุณจะได้รับ เทียน season ฟรีทุกวัน หนึ่ง แท่งที่แท่นหน้าบ้าน ก็คือกดเข้าเกมมา ก็สามารถกดรับจากแท่นตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เติมเกมเนาะ แบบนี้เลย ว้าว สบายสุดๆไปเลย <laughs> แล้วก็ต่อมานะคะ คือวิธีที่สายฟรีก็ทำได้ สายเติมก็ทำดี นั่นก็คือการทำ quest ประจำวันนั่นเองค่ะ กดรับจากแท่นตรงนี้ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ นี่พอเรากดปุ๊บ เขาก็จะบอกว่าให้ทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง quest ประจำวันเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ อันนะ เพื่อนๆก็ไปทำตามที่เขาบอกได้เลยนะคะ ซึ่งในเกมskyมันจะมีด่านที่เราต้องไปทำ quest ประจำวันนะคะ ให้เราสังเกตจากการยืนของไกด์นะคะ อืม ก็คือถ้าเขายืนอยู่ด่านนี้ก็แสดงว่าด่านนี้เนี่ยมี quest ประจำวันนะคะ สามารถเข้าไปทำได้เลย เมื่อเราเข้ามาทำ quest แล้วนะคะ ก็เวลาที่ quest สำเร็จนะคะ มันจะขึ้นเป็นแท็บค่าสีขาวแบบนี้นะทุกคน นี่ อันนี้คือว่า quest สำเร็จแล้วนะ ก็ถ้าทำครบหมดทุกสี่อันแล้วนะคะ ก็ warp กลับมาที่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็กดรับจากแท่นอันเดิมได้เลยค่ะ ฮู้ เทียนเยอะสุดๆไปเลย แล้วก็วิธีสุดท้ายนั่นคือให้เราเนี่ย เอ่อ เก็บเทียน season ให้ครบทั้ง สี่ จุดนะคะ คือในด่านที่เราทำ quest ประจำวันนะคะ มันจะมีเทียน season วางอยู่ตามพื้นนะคะ จำนวน สี่ จุดด้วยกันให้ทุกคนเนี่ยเก็บให้ครบทั้ง สี่ จุด มันก็จะได้เทียน season หนึ่ง แท่งต่อวันนั่นเองนะคะ ซึ่งบางคนก็จะแบบ พี่หนูไม่รู้จะไปเก็บ เทียน season ตรงไหนไม่รู้ว่า quest ต้องทำยังไงนะคะ สามารถเข้าไปใน Discord นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Discord The Light หรือว่าเป็นกลุ่ม Facebook ของคนไทยด้วยกันนะ เขาก็จะรายงาน quest ประจำวันนะคะ เป็นแบบภาษาไทยเลย แล้วก็มีตำแหน่งของเทียน season ทุกวันด้วยนะคะ ทุกคนเทียนใหญ่ด้วยนะ คือแบบสบายสุดๆไปเลยอะ อืม อยากให้ลองเข้าไปดูกันนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรยังไงในคลิปนี้ยังงงๆอยู่ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้ข้างใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนๆมาตอบ หรือว่าเราก็จะไปตอบด้วยอีกเช่นเดียวกันนะคะ โอเค สำหรับในคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย